สนับสนุนรายการโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปุ๋ยบัวทิพย์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รวยทั่วไทยกับผมกายพลินครับ อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชม ทุกแง่ทุกมุม โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเกี่ยวกับสินค้าเกษตรอินทรีย์ห้ามพลาดเด็ดขาดครับเพราะว่าท่านผู้นี้นะครับ แม้จะประสบการณ์ไม่มาก แต่ก็เคยรับราชการทหารมาทหารอากาศด้วย และทำไมถึงเข้ามาร่วมงานกับบริษัท ที อาร์ เอ็ม หรือปุ๋ยบัวทิพย์แสดงว่าบริษัทนี้ต้องมีดีแน่ๆ ส่วนจะดีอย่างไร ไปค้นหาคำตอบจากท่านผู้นี้เลยครับ นั่นก็คือนาวาอากาศโทเกษมพุทธนิมนต์นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ คือ รับราชการทหารอากาศนี่นานหรือยังฮะ
อ่าทำมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีครับ
ยี่สิบห้าปีตอนนี้ยังยังอยู่ในในตำแหน่งไหม
ครับ อ่าผม early มาตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด นะครับ พอดีมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องสายตา ก็เลยตัดสินใจออกนะครับ เพราะว่า
อืม
หมอบอกว่ามันมีความเสี่ยงในการที่จะอยู่ต่อ
อืมก็เลยลาออกไปเลย
หมายถึงว่า โอเคครับ ก็เลยตัดสินใจลาออกเลยในโครงการ
อืม
early นะครับ
ครับ ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าสายตาเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากๆเลย
ครับ
แล้วตอนนี้ดีดีขึ้นบ้างยังฮะ
ครับ ก็ถามว่าดีไหมสำหรับโรคนี้นะครับ มัน
เออ
มันมีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลานะครับ
มันเป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นจอประสาทตาลอกครับ เพราะหมอบอกว่าถ้าเป็นโรคนี้นะครับเขาถือว่าเป็นโรคอย่างหนึ่ง ครับ
อาการอาการเป็นไงฮะ
อาการนี่คือครั้งแรกที่ผมเป็นเนี่ยนะครับมันจะ
เออ
มีจุดดำๆตรงตรงกลางตานะฮะ ผมตื่นเช้ามามัน ลงมาตรงนั้นจากชั้นบนลงมาชั้นล่างเนี่ย มันมีผมไปยืนตรงนั้นมันเป็นจุดที่อาจจะมืดนิดหนึ่ง
อ่า
แล้วก็มันก็เหมือนเหมือนมียุงตอมอยู่ตรงตานะครับ ผมก็มือตบตบอยู่สามครั้ง
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม
ตบอยู่สามครั้ง ผมว่าผมตบตบถูกทุกครั้งนะครับ
เออ
แต่ว่าแบมือมามันไม่มียุงนะครับ
อืม
ผมก็ว่าเอ๊ะ ผมก็เลยพูดในใจนึกในใจว่าเอ๊ะไอยุงตัวนี้มันดื้อจังวะ
เออ
ตบสามครั้งแล้วมันก็ยังอยู่ที่เดิม ผมก็เดินหนีไปหน้าบ้าน
ฮะ ครับ
ไปที่สว่าง เอ๊ะ มันมาตามมาอีก
เออ
มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ยุงแน่ๆเลย
ครับ
จากนั้นผมก็ไปตรวจ ตรวจหมอก็บอกว่าโอเค
อืม
พี่เป็นจอประสาทตาลอกนะ ต้องเข้ากรุงเทพด่วนเลย
อืม ครับ
เพราะว่าโรคนี้นับ พูดหยาบๆก็คือนับนับหัวหมอได้เลยที่จะทำโรคนี้ได้นะครับ
เออ น้อยคนหน่อยเนี่ย
น้อยคนครับนับหัวได้กันเลยนะครับ
เออ
ก็สุดท้ายผมก็ไปผ่าที่พระมงกุฎ
ครับ อืม
แล้วหลังจากผ่าแล้วเนี่ย มัน
ไม่ปกติอะนะร่างเออ
หลังจากผ่าแล้วมันไม่ไม่เหมือนผ่าต้อกระจกผ่าอะไรพวกนี้นะครับครับผ่าต้อกระจกหลังจากผ่าแล้วมองเห็น
ทั่วๆไป เออ
แต่ตัวนี้หลังจากผ่าแล้วเนี่ยไม่เห็นนะครับ
อืม
ผมต้องกลับมาทำถึงสามรอบ
ครับ
โรคนี้หมอบอกว่า หนึ่งหรือสองครั้งอาจจะไม่อยู่นะครับ
อืม
ไม่จะไม่ไม่อยู่จะมีต้องมีสามมีสี่นะครับ
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับผมทำถึงสามครั้งต่อเนื่องหกเดือนนะครับ
อ่า ครับ
ที่ผม ไม่ได้ทำงานจริงจังเลยในตกหกเดือน
อ่า ที่ผมถามให้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึงเพื่อต้องการให้ท่านผู้ชมที่ดูรายการเนี่ยจะได้เรียนรู้ไปในตัวด้วยบางทีอาจจะเราอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าผมอาจจะคล้ายๆแบบนี้หรือเปล่านะเพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลไกที่อยู่ในกลไกที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ ก็ก็ดีขึ้นจากเดิมนะครับเพราะว่าแต่ว่าถามว่าให้ดีที่สุดไหมไม่ครับ
เออ
คือวันนี้ที่ผมยังขับรถได้อะไรได้ผมไปด้วยตาข้างที่ยังดีอยู่ที่ยังไม่เป็นนะครับ
อ่า อ๋อ
คือที่ผมว่ามันมีความเสี่ยงเนี่ยหมอบอกว่าโรคนี้ถ้าข้างใดข้างหนึ่งเป็นแล้วมันมีโอกาสที่ข้างหนึ่งจะเป็นนะครับนี่คือความเสี่ยง
ครับ อืม ครับ ครับ
มันจะเป็นเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ถ้ามันเป็นผมจบนะครับผมต้องออกแน่นอน
เออ
นะครับเพราะว่าจากที่ข้างที่มาเป็นเนี่ยเราเรารู้แล้วว่า ยังไงเราก็ไม่สามารถทำงานได้ถ้าหากว่าอีกข้างหนึ่งมันเป็น
เพราะทหารนี่สายตาต้องดีนะ
ครับมันมันด้วยนะครับเพราะว่าอย่างผมที่ทำอยู่เนี่ยผมต้องทำกับเอกสารด้วย
ครับ อืม
บางทีตีสองตีสามผมยังไม่ได้นอนเลย
ครับ
เพราะว่าต้องเร่งงานปั่นงานให้เสร็จ
เออ
นะฮะ
ครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรละ
โอเคครับผมก็ออกมาก็ถือว่ามีชีวิตอิสระ
อ่า ก็บำนาญเขาเรียกว่าบำนาญใช่ไหม
ก็ครับช่วงแรกผม
อ่า
ยศพันโทนี่มันเรียกฐานบกแล้วกันนะครับง่ายๆช่วงแรกที่ผมต้องรับเขาเรียกว่ารับเบี้ยหวัด
อ่าครับ เออเบี้ยหวัดอ่า
อ่าเพราะว่าช่วงนั้นคือทหารที่เขามีเกณฑ์อยู่ว่าถ้าคุณยศ พันตรีพันโทเนี่ยคุณออกห้าสิบ คุณถึงจะรับบำนาญแต่ผมออกเมื่ออายุสี่สิบห้า
อ่า อ่า
ผมรับบำนาญไม่ได้
ครับ
ผมต้องรับเบี้ยหวัดก่อนจนกว่าจะอายุห้าสิบนะครับ
เบี้ยหวัด ค่อยค่อยบำนาญต่อไป
ค่อยค่อยไปปรับคุณจะไปรับบำเหน็จหรือรับบำนาญว่าอีกทีนะครับ
อืมก็คือสรุปแล้วตอนนี้ก็ว่าง
อ่าก็คือว่างนะหลังจากที่ออกมา
อ่า ออกงานครับ
แต่ว่าจริงๆแล้ว
ก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยแหละอ่า
ช่วง อ่าช่วงแต่ช่วงก่อนที่ผมจะเป็นเป็นทหารอยู่เนี่ยผมก็มีงานผมทำอยู่คือแฟนผมทำเกี่ยวกับสอนอาหารสอนขนมด้วย นะ
อ๋อทำทำร้านร้านขนมเบเกอรี่
อ่าเราเราเราไม่ได้เปิดร้านนะครับแต่ว่าทำจากบ้านแล้วเรานำไปส่งนะครับ
อ่า ไปส่ง อ๋อ
ก็เป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่ง
ครับไปอีกช่องทางหนึ่ง
อีกช่องทางหนึ่งครับ
ทำพวกขนมปังพวกนี้คุกกี้อะไรพวกนี้เหรอ
ครับทุกตัวครับขนมปังคุกกี้เค้กอะไรเนี่ยแม้แต่วันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ
อ๋อส่ง อืม ยังทำอยู่ใช่ไหม
ยังทำอยู่ครับ
ครับหลังจากนั้นมาก็มารู้จักบัวทิพย์
ครับ
ปุ๋ยบัวทิพย์เขาเรียกเปลี่ยนหันเหชีวิตเลยนะ
ก่อน ก่อนก่อนที่ผมจะรู้จักท่านประธานบริษัทนะครับ
ครับ
คุณมัทนันเนี่ย
คุณมนัสนันนะ
ผมได้รู้จักปุ๋ยบัวทิพย์มาก่อน
มาก่อนแล้ว
ก่อนหมายถึงว่าผมเองที่อุบลเนี่ยผมรับเคยรับราชการอยู่ที่อุบลนานนะครับ
เออ
แล้ว ผมกลับมาอยู่ราชบุรีแต่ว่ายางผมยังอยู่อุบลเนี่ยวันนั้นผมเข้าไปที่ร้านขายปุ๋ยนะครับ
ครับ
ก็ไปคุยกันเนี่ยว่าถามว่าเอ๊ะผมมียางอยู่เนี่ยผมจะใช้ปุ๋ย
แบบไหนดีเออ
อะไรดีนะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยบัวทิพย์นี่ดีนะเพราะว่าที่ใต้ใช้กันเยอะนะครับ
เออ
ผมก็เลยบอกอ่ะงั้นลองดู ผมก็เลยสั่งไปครึ่งตันยี่สิบกระสอบ
ครับ เออ
ขนไปอุบลเลยนะครับ ก็ไปลองใส่ดูใส่เสร็จแล้วผมก็โทรไปถามคนที่ฝากกันไว้ว่าถามอ่ะเป็นไงบ้างอ่ะใส่ปุ๋ยไปแล้วเป็นไงบ้าง เขาบอกว่าใส่แล้วเนี่ยเออใบมันเขียวดีนะแล้วก็เปลือกยางนิ่ม
ฮะ
หลังจากนั้นผมก็โอเคเพราะว่ามันไกลผมไม่ได้เอาไปไปได้ครั้งเดียวนะครับ
ครับ
จนจนมาเจอคุณแก้วนะครับคุณแก้วบอกอพี่พี่มาทำตัวนี้นะ
อืม ฮะ
ผมก็ ไม่ใช่คนขายปุ๋ย
ครับ
ผมไม่มีความรู้เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไร
เออ
แต่ว่าผมก็อ่ะไหนๆก็ลองดูนะครับ
แต่มีประสบการณ์เคยเอาไปใช้มาแล้ว
อ่าครับผมนั่น
ก็ได้ผลดีดีมาแล้วว่างั้นนะ
อ่าครับนั่นคือประสบการณ์ในการที่ใช้ตรงนะครับ
ครับ หลังจากนั้นมาก็เข้ามาร่วมงานกัน
คือ เขามาร่วมงานตรงนี้นะครับก็วิธีการผมก็ศึกษาจากคู่มือนะครับว่าคู่มือเขาว่าไงบ้าง
อืม เออ
เสร็จแล้วผมก็นำปุ๋ยตัวนี้มาลองใช้เองที่บ้าน
ครับ
นะครับมาทดลองใหม่เลยผมใส่ก็ต้นไม้ทุกอย่างที่ ที่มีอยู่ในบ้าน
เออเพื่อเพื่อพิสูจน์ให้มันจะจะคาตาไปเลย
เพื่อพิสูจน์เลยครับ เราจะขาย
อ่า
เราต้องทดลองก่อนว่ามันจริงหรือเปล่า
ครับ
เพราะถ้าเราไม่เราเราไม่ใช้เนี่ยเราจะไปพูดกับคนอื่นเขาได้ไงว่าเอ้ยปุ๋ยมันดีนะนะเขาก็ถามกลับมาอ่าแล้วคุณใช้ยัง
เออ
เรา
เออ
เราตอบว่าไม่ใช้ไม่เคยใช้ก็จบจบเลยนะครับ
ไม่ได้ใช้ก็จบก็จบเลย เออครับ
เนี่ยผมก็เลยลองใช้
ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองครับ
เกือบทุกพืชเลย
ทุกพืชเลยครับที่บ้านผมมีอย่างละต้นสองต้นเนี่ยผมใส่ทุกอย่างนะครับไม่ว่าเป็นอะไร
ปรากฏถัวเฉลี่ยเป็นไงฮะ
ก็ทุกอย่างตอบสนองดีมากครับ
เออ
คือต้นไม้ ที่ไม่เคยออกดอกผมใส่แล้วมันออกดอกนะครับ
พูดไปเล่นนะนะ
จริงเลยครับเนี่ย
ไอ้ปุ๋ยปุ๋ยไอ้อินทรีย์เม็ดเนี่ยเหรอ
ถูกต้องเลยครับผมยังไม่เคยใช้สูตรสองเลยนะครับสูตรสองที่เป็นอินทรีย์กึ่งเคมี
ครับ
ทุกวันนี้ผมใช้สูตรหนึ่งอย่างเดียว
เน้นอินทรีย์อย่างเดียว
ครับอินทรีย์อย่างเดียว
อ่า
คือจะไม่ว่าจะเป็นมะยงชิดหรือว่าเป็นลองกองที่บ้านผมเนี่ยมันไม่เคยได้ปุ๋ยไม่เคยออกดอก
ไม่ไม่ค่อยออกผลเลย
ผม ผมใส่ไปแล้วมันเห็นผลเลยครับ
ทำไงทำเวลาใส่ทำไงฮะ
ก็ไปหว่านมันรอบๆตรงพุ่มแต่ว่าการให้ปุ๋ยนะครับถ้า
ให้โคนต้นเลยเหรอ
ก็หว่านรอบๆนะฮะ ครับคือ
รอบๆอ่า
รากต้นไม้เนี่ยมันจะอยู่รอบๆทรงพุ่มใช่ไหมครับ
อืม
คือถ้าเรา
ไปโคนต้นมัน
โดนโคนต้นมากเลย
มันก็ดูดดูดไม่ได้
ครับครับคือแต่ก็แล้วแต่ต้องดูต้นไม้แต่ละอย่างนะครับว่าใกล้ๆมันมีรากไหมแต่ว่าใกล้ๆมันก็มีเหมือนกันนะครับแต่โดยทั่วไปเราต้องหว่านให้รอบๆทรงพุ่มนะครับ
อืม ครับ อืม เวลามันมันซึมลงไปมันก็จะดูดไป
แล้วก็ ใช่ครับแต่ว่าหลักของการใส่ปุ๋ยนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้น้ำ ต้นไม้ปุ๋ยนั้นก็ไม่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอะไรดีแค่ไหนถ้าหากว่า
ต้องมีน้ำน้ำหล่อเลี้ยงด้วยเออ
ถูกต้องครับ คือหมายถึงว่าเราใส่แล้วปุ๋ยต้องได้น้ำมันจึงจะเห็นผลนะครับ
อืม ครับ ก็คือเขาเรียกเอาไปทดลองมาแล้วเนี่ยคือมันโดนใจเลยก็เลยเกิดความมั่นใจ
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วที่ที่ผมเห็นอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้าที่ลูกมันลีบแล้วเนี่ยนะครับ
เออ
เราเอาปุ๋ยไปใส่ที่มันลีบไม่ถึงขั้นสนิทนะครับ
เออ
เราเอาปุ๋ยไปใส่เนี่ยมันสามารถเร่งลูกกล้วยน้ำว้าที่ลีบเนี่ยให้โตขึ้นมาได้ครับ
ให้มันโต ออกหมายถึงว่ารีบแต่ยังมันยังไม่แก่เต็มที่
ยังยังไม่ถึงลีบสนิทที่ว่าจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ
เออ เออ
ลีบเราเห็นแล้วว่ากล้วยเนี้ยลีบ
รีบแน่ๆ
นะลีบแน่นอนนะครับ
เออ
แต่ว่าเมื่อเราเอาปุ๋ยนี้เข้าไปใส่เนี่ยมันสามารถทำให้กล้วยเครือนั้นที่มันจะลีบทั้งเครือ มันกลับมีลูกที่เต่งขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ
เต่งตึงขึ้นมาอีก เออแปลกประหลาดมากนะ
คือคือวันนี้ผมเองเนี่ยผมถ่ายภาพเก็บไว้อยู่แล้วก็เรานำเสนออยู่อย่างนี้ตลอดแล้วก็
ครับ
คือถามว่ามันหมดทั้งเครือเนี้ยมันมันเต่งหมดทั้งเครือไหมไม่นะครับมันยังเห็นภาพที่ให้
นิดๆหน่อยๆอ่ะ
โชว์ ยังให้เราเห็นอยู่ได้ว่าเออมันมีบางลูกนะที่มันยังรีบนะครับ
เออ
แต่ว่าเราเราบอกเขาเลยว่าเนี่ยกล้วยที่ผมไม่เคยจะได้กิน
เออ
วันนี้กล้วยผมได้ขาย
ครับ
ไอ้ไอ้กล้วยรีบๆเนี่ยผมได้ขายมาแล้วนะครับ
อืม แล้วแล้วเป็นยังไงฮะรสชาติ
รสชาตินี่คนที่เอาไปเขายังผมเจอหน้าเขาวันไหนเขาบอกว่าโอ้กล้วยสุดยอดหวาน
เข้มข้นไหม กล้วยสอนเอ้ยกล้วยสวน
นะครับ กล้วยสวนนะครับ
เพราะกล้วยนี่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะผมนี่คือตัวกินกล้วยเลย แต่ละอย่างบางทีเนี่ยรสชาติจะต่างกัน
ใช่ครับ
บางอย่างเนี่ยโอ้โหแบบเข้มข้นกินแล้วมันหวานหอมอร่อยนี่กล้วยน้ำว้านะ
ครับ กล้วยน้ำว้าครับ
แบบนั้นเลยแต่ใช้บัวทิพย์ไปก็แบบนั้นเลย
แล้ว ใช้บัวทิพย์ครับ
เออ
แล้ว เชื่อไหมว่าผมขายฝรั่งลูกหนึ่งราคาพันกว่าบาท
ปูเล่นเลยนะลูกเดียวอะ
มันไม่ครับไม่ใช่ฝรั่งทองคำนะครับ
ฝรั่งอะไร
ฝรั่งต้นนี้เมื่อก่อนผมเรียกมันว่าไอ้ลอยถ้วยนะครับเพราะว่ามันออกลูกมาผมไม่เคยได้กินเลย
เออ ครับ
ออกมาพอจะนั่นหน่อยมันก็
ร่วง
ลวกเสียไม่เคยได้กินเพราะว่าเราไม่เคยให้อะไรมัน
เออ เออ
นะครับหลังจากที่ผมมีมาขายปุ๋ยเนี่ย
ปุ๋ยปุ๋ยบัวทิพย์อ่ะเออ
ผม ครับผมได้เอาลองปุ๋ยบัวทิพย์เนี่ยไปลองใส่ดูนะครับแต่แล้วก็ลองห่อให้มัน เชื่อไหมครับ ผมขายฝรั่งลูกนี้
ลูกมันสวยขึ้นมาไง
อ่าก็ก็ยังไม่ถือว่าดีสุดยอดนะครับ
เออ
แต่ว่าฝรั่งลูกนี้ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับเพราะมันมีลูกที่ประมาณเกือบครึ่งโลลูกนั้นผมกินคนเดียวเลย
เออ
ผมไม่ได้ใครกินเพราะปกติฝรั่งเนี่ยผมกินแค่ชิ้นตรงชิ้นผมก็ไปแล้ว
เออ
แต่ว่าฝรั่งลูกนั้น เกือบครึ่งโลผมกินคนเดียวไม่ให้ใครกินเลย
อร่อย เออ
แล้วแต่ว่าผมมีที่ว่าขายลูกละพันกว่าบาทเนี่ยประมาณสักสองสามขีดอาตีถ้าสามขีดนะครับ
ครับ
ผมขายไปพันกว่าบาท
ขายได้ไง
ทำไมผมถึงขายได้
เออแน่ดิ
ฮะ
แต่เวลาหมด <laughs> ทิ้งไว้เป็นปริศนา
อ่าครับนี่แหละครับ <laughs> ปริศนาครับ
หรือสสนใจหรือสงสัยโทรมาเลยดีกว่า
อ่าครับ
เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้นะ
ได้ครับ
เวลาหมดจริงๆท่านผู้ชมเบรกนี้นะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเกษมนะครับพุทธนิมนต์นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการครับผมครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามีทีเด็ดเราจะมาพบแม่ทัพแม่ทัพใหญ่ทางภาคเหนือของบริษัท ที อาร์ เอ็ม หรือปุ๋ยบัวทิพย์มาดูว่า หัวใจของเธอทำไมมอบให้กับปุ๋ยบัวทิพย์เต็มอัตราศึกพักครู่เดียวครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ เติบโตบนความเข้มแข็งและแข็งแรง โดยมีฐานสมาชิก เครือข่าย ขายตรง และประกัน นับรวมไม่ต่ำกว่า สิบสอง ล้านคน จากการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์โดยบริษัท Making Media จำกัดได้แตกลายสู่ธุรกิจโทรทัศน์ดาวเทียมในชื่อ INTV และ ที วี ดี ภายใต้คอนเซปต์สถานีข่าวและความบันเทิงรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นสื่อทีวีดาวเทียมเพียงหนึ่งเดียวที่ครองส่วนแบ่งโฆษณาในธุรกิจเครือข่ายขายตรงได้มากกว่าโดยการบริหารงานของคุณกายไพรินทร์ผู้ที่อยู่ในแวดวงของสื่อสารมวลชนมากกว่า ยี่สิบ ปี ทั้งด้านสื่อโทรทัศน์และสื่อหนังสือพิมพ์อย่างเช่นหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์จนสามารถครองความเป็นสื่อขายตรงชั้นนำด้วยจำนวนผู้อ่านและยอดโฆษณาเป็นอันดับหนึ่งมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ยังได้รับรางวัลเกียรติยศจากนายกรัฐมนตรีถึงสามท่านไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีพณท่านสมัครสุนทรเวช จากรางวัลสื่อรายปักษ์ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รางวัลสื่อขายตรงดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากพณท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และรางวัลสื่อสร้างสรรค์ขายตรงไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากพณท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ส่วนสถานีดาวเทียมช่อง INTV ก็ได้รับรางวัลเกียรติยศการันตีความเป็นสื่อทีวีขายตรง ที่ส่งเสริมอาชีพให้กับคนเครือข่ายจากพณท่านนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีขายตรงดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากพณท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และสื่อพัฒนาอาชีพเครือข่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากพณท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม INTV และ ที วี ดี เน้นผลิตรายการเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมหลากหลายแนวรวมไปถึงรายการส่งเสริมด้านอาชีพต่างๆ